อะฮะอะไรเนี่ย ฉลามบุก ฉลามตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย อันนี้เป็น baby shark หรือ daddy หรือ grandpa shark เนี่ยงามงาม นี่อันนี้ มองข้างหลังนี่นึกว่าปลาบูเนี่ย เปิดตรงนี้นะคะ อุ้ยฟังเสียงเสียงเรือหรือเสียงปลาฉลามอ่ะ นี่ครีบหาง มีสีด้วยเอ้ยมีแสงมีไฟว่ะ นี่ตาก็มีไฟปาก งามงามได้ด้วยแล้วปล่อยเดิน เออเออ เออเออไปไหนไปไหน ไปทางนี้ไป โอ้โห ชนวัวควายค่ะ เฮ้ ไปเลย เออเดี๋ยวพี่วัวล้มถอยหลังถอยหลังโอ้โหถอยหลังได้ด้วยสุดยอด โชว์ step dance เออเออ หมุนไปไหนเนี่ยหมุน เสียงน่ากลัวอยู่นะแบบโอ้ไปพี่ครัวไปเดินกับเขาหน่อยสิ เฮ้เฮ้เฮ้ ไป ไปพี่ฉลามไป ไปพี่ควายไป ฉลามบุกแล้วไป บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเย้ งับงับ